สวัสดีครับพบกับช่องเปียกปูนออนทัวร์อีกครั้งนะครับวันนี้ช่องเปียกปูนออนทัวร์ก็จะพามาที่งานหลวงพ่อปานคลองด่าน งานจะมีวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับก็เรียนเชิญมาเที่ยวกันนะครับหลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะเราก็ได้มา ทำการ นิมนต์องค์หลวง องค์หลวงพ่อปานนะองค์จำลองที่อยู่บนอุโบสถนะครับไปที่ อ่าวไทยเพื่อไปวนรอบอ่าวสามรอบมาแล้ววันนี้เราก็จะมาทำการปิดทองหลวงพ่อกันเราก็มาเดินเที่ยวชมงานวัดตอนกลางคืนเนี่ยว่ามันจะมีอะไรที่เด็ดๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีการป้องกันที่ดีนะครับ ครับ ผ่านเข้ามาแล้ว ก็จะมีนางรำคณะรำนะครับจากหลวงพ่อโสธรมารำถวาย ก็ใครอยากจะมา มาถวายรำหลวงปู่ก็หนึ่งยกละ หนึ่งร้อยบาทนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่กันนะครับทุกคน ซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันได้เลยนะแล้วก็เดินเข้ามาไหว้กราบหลวงปู่กัน
พี่ พี่ หันตู้ลำโพงหน่อยได้ปะ
มานมัสการกราบไหว้หลวงปู่แล้วนะปิดทองไหว้พระเรียบร้อยเราก็มานะครับสอยดาวการกุศล
มันดังเข้ามาหาเราอะ ผ้าห่มใหญ่ครับห้าศูนย์เก้า
นี่ของรางวัลมากมาย
ผ้าห่มใหญ่ห้าศูนย์เก้าครับเนี่ยแล้วมันไม่ได้
โอ้ และนี่ก็เป็นข้าวหลามหนองมน เพื่อนๆไม่ต้องไปถึงหนองมนแล้วนี่มาแล้ว ของด่านของเรานี่ข้าวหลามหนองมนไม่ต้องไปไกลมาเลยมีไส้อะไรบ้างพี่
มีเผือกถั่วมะพร้าวครับข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำพี่
หวานมันย่องเงาะ
ใช่ครับ
เอ้ย
มาได้ครับพี่
มาครับเชิญมาครับ
มากครับ
เอ้ข้าวหลามช็อต มันก็กินง่ายนะพี่อย่างนี้นะ
ใช่พี่ตักทานได้เลยครับ
ตักซดเข้าไปได้เลยนะ
ครับผม
โอ้โห หน้าหน่อยหน้าหน่อย หน้าอะไรบ้างอะพี่
มีเผือกถั่วมะพร้าวข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะครับ
อ๋อเผือกข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำครบเลยนะถุงเดียวครบเลยนะมาเลยครับ ครับแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานวัด บ้านๆเลยนะต้องนี่เลยข้าวแตน นี่ข้าวแตน มาจากไหนนะครับพี่มาจากชัยภูมินะครับนี่ทำสดๆเลยนะครับอยู่ที่ปากทางปากทางเข้าวัดเลยนะ มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับถุงเท่าไหร่ครับ โอ้สามสิบห้าสดๆนะครับสามสิบห้าสดๆตัวใหญ่ใหญ่ก็น่าอีก เอามานะครับโคกระเบิดวุ้นโคกระเบิดวุ้น โอ้โหเดินมาเหนื่อยๆแบบนี้ต้องโคกระเบิดวุ้นนี่กระแทกออกมาเป็นวุ้นเป็นวุ้นออกมาเลยดูดิเนี่ย แหมมันน่ากินซะจริงเชียว นี่ขนมขวัญใจเด็กๆแพนเค้กลูกหน้าต่างๆ โอ้ดูน่ากินจริงเลย มาเลยครับเด็กๆลูกเด็กเล็กแดงพามาเลยฮะ เที่ยวงานวัดของเรานะ ไก่ย่างบางแสนโอ้ย ย่างอย่างน่ากินเลยนะสีแดงๆอันนั้นเรามาเรามาชมชิมกันดีกว่านะ สวัสดีครับพี่
ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินไม่ยังไม่ได้ยินหรอก
อันนี้ที่ทำนี่คือกวนอะไรอ่ะพี่ กะละแมนะ โอ้โหนี่ขั้นตอนแรกๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกวนกะละแมหาชมมันได้ยากนะ นี่เดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บหนึ่งพี่ก็ทำให้ดู นี่ทำกันสดๆทำกันสดๆ นี่มาดูกะละแมเนี่ย โอ้ยกวนกันในกระทะร้อนๆเลยนะ เห็นไหม โอ้ยกวนกันกว่าจะกวนได้ขนาดนี้มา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 โอ้ของกินเยอะแยะมากมาย ครับก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับมาเที่ยวกันนะงานหลวงพ่อปานวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ก็มาได้เลยตั้งแต่กลางวันเลยมาถึงเย็นๆมืดๆดึกๆก็มาได้พี่น้องใครจะมาก็มานะครับ ก็มาได้เลยครับก็ของสินค้ามากมายนะขอให้มาขอให้มากันเที่ยวเยอะนะครับ งานวัดบ้านเรายิ่งใหญ่มากๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเปียกปูนออนทัวร์ให้ด้วยนะครับ